อะไร
ไอ้โง่ไอ้โง่บัฟไม่ดีบัฟไม่ดีไมลาซาด้าบัฟไม่ดี
ครับหมดเวลาแล้วครับน้อง
ไม่ไหวก็ตอบอนะน้องไอ้เหี้ยไม่ไหวก็ตอบอนะ
นี่แก๊งใหญ่มันเล่นได้เท่านี้เหรอวะ
ไอ้เหี้ยนี่แก๊งใหญ่
ว่าคนในนรกมึงได้เท่านี้จริงๆเหรอ มันกระจอกว่ะ เหี้ยมันโคตรกระจอกเลยเหี้ยดิ้นหนีวะนี่
นี่พี่พี่รันตีใช่ไหมนี่พี่
ประเทศจะปิดแล้ววันนี้ก็ toxic ล้านเปอร์เซ็นต์อ่ะ
มันวิ่งไล่ตามกูเป็นหมาเลยอ่ะดูดิ
เออเนี่ยเราตีกับใครเนี่ยไม่รู้เรื่อง
มาใครเล่นลายคนบ้างกูถามดิ
อย่าสภาบอกว่า
คุณไหมอ่ะ
มึงได้ครึ่งหนึ่งของกูยังอ่ะ ดูดิดูดิ
เอ้า
ไอ้ไข่เล็กไปไหนไอ้ไข่เล็ก
พวกมึงยังไม่มีประเทศจะเล่นเลยมึงยังอยู่ประเทศปิดอยู่เลยอ่ะ
ผลได้ศาสตร์
ไอ้ลุงเอาไอ้เหี้ยนี่ดิไอ้ลุงไอ้ลุงวิ่งตามมาดิเอาไอ้เหี้ยนี่ดิ
โอ๊ยใครยิงกูเนี่ย
เป็นเฮียอะไรตำรวจมึงเป็นเฮียอะไรฮะ
เดี๋ยวเราขึ้น
ฮะเมื่อกี้มึงคุกคามเหรอปัญญาอ่อนคุกคามเหรอมึงอ่ะ
พี่น้าบูบไปพี่
คุกคามเมียกูนะปัญญา
กูดิใครไม่รู้ยิง
เอ้า หลุดดิ เนี่ยเป็นตัวอย่างเกียร์เลยต้องหมด
มันเมื่อกี้มันไอ้นี่มัน
โดน
ไอ้ที่นี่บ็อกซิ่งนี่หว่าไอ้เหี้ย
โดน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 มาโยมาโยไปตีมาโยมาโยไปตี
อะไร
ไอ้โง่ ไอ้โง่
เมื่อกี้ไม่รู้เมื่อกี้
ไอ้โง่ยังไม่ได้เสมอเลยเยี่ยม
เหี้ยไม่รู้
ตัวมันอยู่ไหนแล้วพี่
พี่ พี่โดนหลูพี่อูโดนหลูพี่อูสองต่อหนึ่งมันยิงผมไม่เกิดเลย
แล้วมึงไปทำอะไรที่อู
ไปเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปเดี๋ยวผมไป
เล่นที่อื่นกูเหนื่อยแล้วไอ้โง่
มาโยขึ้นมาโยขึ้นมา
เหนื่อยก็ไปนอน
ไม่โดน
กูนอนอยู่นี่ไงควายปลุกกูไอ้เหี้ย
แต่หน้าไงโง่
มึงอะโง่
แบบนั้นไม่ควาย
นอนบ้านกูไงควายสว่าง
ผมมาพาวรถ
เลยเลยเลย
เดี๋ยว
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
งูอยากนอนเตียงควาย
ไปแล้วพี่แกไปแล้ว
คุกคามปัญญาอ่อนนะมึง
ไปเลยสัตว์โดนบนหลูอยู่เมื่อกี้
ไอ้เหี้ยนั่งอยู่ดีแม่งโดนบัฟ
ที่มันบัฟมั่ว
กูก็มีไอ้สว่าง
มันวนลูปเมื่อกี้
นี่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 คันนี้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 ให้ปลดล็อกคันนี้ให้
เหี้ย
ไอ้ควายเหี้ยบังเพื่อนกูเหี้ยอะไรมึงโง่ชิบหายเลยว่ะไอ้เหี้ยสมองมีหรือเปล่า
นี่ปลดล็อกคันนี้ให้ปลดล็อกเบนให้ปลดล็อกเบนให้ปลดล็อกเบนให้
โอเคนี่ไอ้ไอ้ไอ้ออโต้มาเอาเบนซ์ออโต้
นี่ปลดล็อกให้แล้วขยาวขนาดบอก
ไอ้เหี้ยคุณผู้หญิงเหี้ยคุณผู้หญิงไอ้เหี้ยอะไรขอ
เมื่อกี้มันวนลูปผมไอ้รถตำรวจพอด
นี่นี่นี่ตำรวจพออีกคันนี้
เหี้ย
ไอ้ลุงรอแม่งดิ
ไม่เป็นเลยวายพูดดิ
เออมึงมึงมึงไปเอาพอนี่มึงเอาคันขาวนี่ไอ้เหี้ยเออกลัวคันขาว
อยู่มึงอยู่ที่อูอีก
เท่หน่อยวาย ไหวเปล่า
โง่ไอ้เหี้ยตีไม่โดนเลยเหี้ยตีแต่ลมมึงอายหรือเปล่ากูถามเลยมึงอายหรือเปล่า
เอ้ยมาช่วยหน่อยดิโดนลุมว่ะ
มึงอายบ้างไหม
A few moments later.
ไหวปะเนี่ยโลนพวกมึงไอ้ไม้ชายกังลาวไอ้ไม้ชายกังลาวมึงเป็นที่อะไรไม้ชายกังลาวไอ้สัตว์ไอ้ไม้ชายกังลาวมานี่ดิ
เหมือนไม้มึงดีมากมั้ง
โอ้ยแตก
บิว
โยมามาได้ปะ
รถเบนซ์วะใครขับรถเบนซ์วะ
เดินน้ำมันเลยบิวเดินน้ำมันเลยเดี๋ยว
หลบได้
ไหนว่าไอ้ไม้ชากังลาวมึงอยู่ไหนนี่ ควายไอ้อ่อนไอ้เหี้ย ทุเรศ
อ่าอย่าฆ่านะ
มึงไหวปะนี่ไอ้เหี้ยมึงไหวปะนี่ไอ้ไม้ชากังลาวไอ้ไม้ชากังลาวมึงอยู่ไหนไอ้ไม้ชากังลาว
เสียงสั่นร้อง
ไอ้ไม้ชากังลาวมึงไหวปะนี่
แล้วตายอีกแล้ว
เออไอ้ไม้ชากังลาวมึงไหวกูกูปะนี่
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยกูขำว่ะ โคตรขำเลยไอ้เหี้ยเอ้ยอย่าหนีดิอย่าหนีดิโอ้ยอย่าหนีดิโอ้ยขำว่ะไอ้เหี้ย
จะดีไหม
อย่าหนีดิใช้ไม้ให้คุ้มหน่อยดีสั่งมาลาซาด้าโถใช้ไม้ให้คุ้มดีร้อยเก้าเก้าอ่ะ แม่งไม้ไม่คุ้มเลยอ่ะแล้วก็เก้าไม้ลาซาด้าไอ้เหี้ยไม้ไม่คุ้มเลยใช้ให้คุ้มมาดีบัฟไม่ดีบัฟไม่ดี
น้องครับหมดเวลาแล้วครับ
บัฟไม่ดีบัฟไม่ดีไม้ลาซาด้าบัฟไม่ดี
น้องครับหมดเวลาแล้วครับน้องไม่ไหวก็ตอบอนะน้องไอ้เหี้ยไม่ไหวก็ตอบอได้ขวา
ไอ้ไม้ชากังลาว
โอ้ย เชากล้วยมาแล้วเฉากล้วยมาแล้ว
เฉากล้วยมาแล้วครับเฉากล้วยชากังลาว
เฉากล้วยมาแล้วครับเอาไม้ไปคืนพ่อด้วยครับเฉากล้วยเอาไม้ไปคืนพ่อด้วยครับโอ้ยพ่อจะไปขายของครับ
เฉากล้วย
เอาไม้ไปคืนพ่อด้วยครับ
ชากังลาวมาแล้วครับเฉากล้วยชากังลาวครับ
ปาเล่นเสร็จแล้วก็ไปช่วยแม่ล้างจานนะ
เฉากล้วยชากังลาวครับ
มันจะพังแล้ว
อุ้ยอุ้ยอุ้ยกูโดนยิงล่วงไอ้สัตว์
วาย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเจ็บจังเลยครับเจ็บจังเลยครับ
เฉากล้วยชากังลาวมาแล้วครับเฉากล้วยชากังลาวครับ
ห้าห้าบาทจะกล้วยห้าบาท
ระเบิด
วายห้าบาทแล้วมึงมึงที่อะไร
เฉากล้วยชากังลาวมึงไม่เบาเฉากล้วยชากังลาว
กล้วยห้าบาทกล้วยห้าบาทโอ้ยกล้วยห้าบาท อุ้ยดีใจด้วยนะเฉากล้วยดีใจด้วยนะเฉากล้วย
ควายกูสอนเปล่าอย่ามือสอนเปล่าไอ้เหี้ย
เอ้ยสอนเลยโอ้ยมึงพูดได้แค่นี้จะสอนคนอื่นเหรอวะจากของเรา
ไปดูยูทูบก่อนนะไอ้เหี้ยมันจะมาสอนคนอื่นไอ้ควาย
ว้ายตายแล้วเอ้ย วัยรุ่นวัยรุ่นจากของเราโอ้ยสงสารจังเลย
เฉากล้วยชากังลาว
ทุบโต๊ะแล้วทุบโต๊ะแล้วอย่าทุบโต๊ะเดี๋ยวเดี๋ยวเฉากล้วยหล่นอย่าทุบโต๊ะ
เอ้ยเกิดดีเกิดดีเกิดดี
เกิดดีเกิดดีเอ้ยอย่าร้องอย่าร้องโอ้ย
ดิ้นดีแล้วดิ้นดีแล้ว
ว้ายตายแล้วโอ้ย โอ้ยพ่อเอาไม้คืนแล้วเหรอเฉาก๊วย ว่าจะกินเฉาก๊วยสักหน่อยเจ็บคอว่ะ
เฉากล้วยไปไหนเฉากล้วยเฮ้ยเฉากล้วย
เอามึงเยี่ยมทำไมอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยออกออกดิเดี๋ยวชุบให้ออกออกเดี๋ยวชุบให้ออกเดี๋ยวเดี๋ยวออกเดี๋ยว
เหี้ยขยันชนยิบหาย
กระจอกไอ้ควาย
เอาเอาเอา
ถูจะทำไงต้องเลื่อนพ่อจอกไอ้โง่มึงลงจากรถมาก่อนได้ควาย
มาดิมาดิไอ้เฉากล้วยเฉากล้วยมาแล้วเฉากล้วยมาแล้วเฉากล้วยมาแล้วเว้ย
ซ่อมบ้างซ่อมบ้าง
ยิงล่วงยิงล่วง บางนี้เราตกกับเบนซ์อ่ะเบนซ์เทามึงเห็นเบนซ์เทาไหมไอ้เหี้ยเบนซ์เทา
เฉาก๊วยเฉาก๊วยมาแล้วเฉาก๊วย
ชุบอยู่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 
เบนเทา
เป็นเขา
นั่นน่ะ
ชุบอยู่ชุบอยู่
กูนี่ไงเพื่อนเพื่อนโลนเพื่อนโลน
ไม่ไม่ช่วยผมหน่อยผมจะล่วงแล้วผมล่วงรถอีกแล้วโอ้โห
สุดอีกแล้วอ่ะสุดอีกแล้ว
ไอ้ฉอกไว้ไปไหนแล้วฉอกไว้ไป
เพื่อนโลนอ่ะเพื่อนโลนเอาคืนอ่ะเพื่อนโลนเอาคืนอ่ะ
เพื่อนโล้นเหรอเพื่อนโล้น
เพื่อนโลนอ่ะโลนเพื่อนเฉาก๊วยอ่ะ
เพื่อนโล้นช่วยฉอกไว้เหรอ
โลนเรียกเฉาก๊วยมาเร็วโลนเฉาก๊วยไปไหนโลน
พี่ผมเอง
มึงมานี่ดิหัวไข่พะโล้มึงมานี่ดิหัวไข่พะโล้ไอสัตว์ไอหัวไข่พะโล้มานี่ดิ
บังด่วนเลย
เออไอ้เหี้ยนี่เลย
ขายอะไรเนี่ยพี่คนเนี้ย
ขออนุญาต
อันนี้อันนี้ขายไข่พะโล้อันนี้ขายไข่พะโล้ดู
โอ้ยพะโล้เฉาก๊วยไปไหนพะโล้เรียกเฉาก๊วยมาเร็วพะโล้
ใครวะไอ้เหี้ยนี่
วิ่งไม่
มันชื่ออะไรวะ
จะเลี้ยงจะเลี้ยงมันเป็นลูกบอลไหนไอ้เหี้ย
มา มาโย
ดีชื่อแก๊งเหี้ยอะไรเสี่ยวอ่ะ
แก๊งใหญ่กับมึง
มามาขึ้นมาขึ้นมา
โอ้ไหนเอาอะไรมาใหญ่วะไอ้เหี้ยเอาอะไรมาใหญ่วะไอ้ควายเอาอะไรมาใหญ่มึงเอาอะไรใหญ่วะ
รู้จักเลย
กูยังไม่เคย
มึงเอาอะไรมาใหญ่วะไอ้เหี้ยชื่อยังเสี่ยวเลยไอ้ไอ้
แก๊งแก๊ง
นี่แก๊งแก๊งใหญ่มึงมี
แก๊งหรือไข่วะใหญ่อ่ะที่ใหญ่แก๊งหรือไข่วะ
เฮ้ยเฮ้ยนี่แก๊งใหญ่มึงเล่นได้เท่านี้เหรอวะ
ไอ้เหี้ยนี่แก๊งใหญ่
ว่าคนในนรกกูหาย
แก๊งใหญ่หรือว่าไข่วะใหญ่อ่ะเอ้ย
ไข่ไม่ไข่ไข่ไข่ก็ไม่ใหญ่หรอกไอ้เหี้ยนี่ไข่ก็ไม่ใหญ่หรอก
อันนี้เพื่อนพะโล้เปล่าวะนี่เพื่อนพะโล้เปล่าวะ
ไม่รู้ไม่รู้อ่ะ
เออเพื่อนพะโล้เปล่าวะมาขายไข่เหรอ
อันนี้เป็นน้ำแดงวะนี่มึงมึงเป็นไอเป็ดน้ำแดงวะนี่มึงอ่ะ
ครอบครัวเดียวกับพวกเฉาก๊วยพี่
เออละเอ้ยขอซอสน้ำแดงหน่อยดี
เออซอสน้ำแดงหน่อยดิเฮ้ยเป็ดพะโล้ไอเป็ดพะโล้มึงมานี่ดิเป็ดพะโล้
เออไปไหนแล้วไปไหนขึ้นมาดีขึ้นมาเร็ว
เกิดอ้าวกูว่าแล้วนะแก๊งแก๊งใหญ่ของมึงกูว่ากันได้อยู่อยู่แซนปะแก๊งใหญ่มึงอยู่แซนปะ
มาโย
โอ้ยใครยิงกูเนี่ย
เด็กเก่งก็เด็กเก่งมึง
พูดมาได้ไงเฮียแก๊งใหญ่ไม่สมเพศปากมันก็งอ
เหี้ยไปเล็กเก่งก็ไปกูไปมึงหนึ่งหนึ่งเปล่ามึงกล้าหนึ่งหนึ่งไหม
อะไรร้องอะไรร้องอะไรอย่าร้องดิอย่าร้องดิแก๊งร้องอะไรอ่ะ
ร้องร้องดังๆร้องดังๆร้องดังๆแก๊งใหญ่ๆ
มีแก๊งเล่นหนึ่งหนึ่งอะไรวะมีแก๊งหนึ่งหนึ่งอะไรวะใครเขาเล่นกันวะ
ร้องดังๆร้องดังๆไอ้เฮียร้องดังๆอายคนดี
เฮ้ยมาโยมมาโยม
ไปเรียกแก๊งมาดีเรียกแก๊งมาดีเร็วจะได้เล่นด้วยกันเร็ว
แก๊งมาลงดี
ไปตามมาเร็วไปตามมาไปตามมาไปตามมาเร็วไปตามมาเร็วไปตามมาเร็ว
แก๊งมาลงดี
ไอ้เข้มโทษไอ้เข้มโทษเข้มหัวแตกไอ้เข้มหัวแตกวะ
สองศูนย์เก้า
มาโยมาโยรีบขึ้นมามาโย
แก๊งใหญ่นี่มึงมึงมึงบูทบูทลมเป็นยังวะบูทคนเป็นปะลงมาลงมาไอ้เหี้ยลงมา
เฮ้ยระวังแก๊งใหญ่เขาจะลุมเราแล้วแก๊งใหญ่อย่าลุมเราแล้วแล้วระวังระวังระวัง
ผมไม่อาบน้ำกันผมเหม็นเหม็น
โทษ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 เอาดิ
เหม็นเหม็นขี้เต่าแก๊งใหญ่แม่งติด
นี่คันขาวสีขาว
เฮ้ยมันควักคนสับอยู่ตอนมัน
น่าจะอยู่น่าจะอยู่
ไหวปะนี่ไอ้เหี้ยแก๊งใหญ่กูโดดขึ้นมามึงลำเป็นปะนี่
เออถ้าแบบ
เป็นเลยจริง
เอาพอดีเอาเอาพอดเอาพอดเอาพอด
มึงไหวปะนี่ไอ้เหี้ยนี่แก๊งใหญ่เหรอวะอายคนปะนี่มึงอายคนปะมึงพูดออกมาเมื่อกี้
พี่ไม่โดนสักคันให้ผม
กล้าพูดเหรอแก๊งใหญ่เนี่ยไอ้เหี้ย
ที่ไม่โดน
เหี้ยอะไรเหรอ
มึงมึงไม่ไม่ละอายปากมึงเหรอวะว่าแก๊งใหญ่มึงไม่ละอายปากมึงเหรอ
แก๊งอะไรวะเพิ่งต่อไวริสวันนี้เปล่าวะเฮ้ยเขาจะปิดแล้วนะเว้ยมาต่อไหมวันนี้เฮ้ยมึงมาผิดเซิร์ฟแล้ว
ไปตามเพื่อนมาเร็วไปตามเพื่อนมา
ผิดเซิร์ฟหรือเปล่าเนี่ยไอ้
เฮ้ยแก๊งใหญ่มาผิดเซิร์ฟแล้วเขาจะปิดวันนี้แล้วมาสอบวันนี้เหรอวะ
ไอ้เหี้ยกูว่ามาผิดเซิร์ฟได้ไอ้เหี้ยแก๊งใหญ่
อยู่ไหนกันนะพี่อยู่ไหนกัน
อ้าวควายเหี้ย
โง่ควาย
ไอ้เหี้ยยังไม่แต่ง
คืออะไรเมื่อกี้มึงยังบัฟกูอยู่เลยเกมคือมึงบัฟกูอยู่เลย
วนหลุมแม่งดิวนหลุมแม่งเลยไอ้เหี้ยสองตัวเนี้ย
คืออะไรวะไอ้เหี้ยเพิ่มบู
ไม่ต้องไม่ต้องวนลูปแม่งเลย
คือกระดาษดาวโดนโถมเว้ย
อ้าวนี่ปู่เหรอไอ้เหี้ย
เอ้ยมันเรียกพวกมาเว้ยแก๊งใหญ่มาว่ะ
ไอ้สัตว์ไอ้เหี้ย
เหมือนตัวฟรีอ่ะไอ้สัตว์
แก๊งใหญ่มาว่ะแก๊งใหญ่มาว่ะ
จีเอารถไปจีเอารถไปจีเอารถไป
ทีครับไม่ได้เรียกพวกเขาก็มาช่วยกู
เยอะจัดเลย
เอ้ยนี่นี่ว่าหมาตัวนี้
ไม่ไม่มึงมึงไร้ค่าเกินไงเขาเลยมาช่วยเขาสมเพศอ่ะไอ้เหี้ย
ก็ก็จนหน่อย
เขาสมเพศสงสาร
จนหน่อย
ระวังนะ
เขามาช่วยมึงจริงเหรอควาย
เขาไร้ค่ามึงมันไร้ค่า
เขาไม่ได้มาช่วยมึงหรอกควายเขามาเล่นของเขาอย่าเนียน
กินตัวฟรีเลยเนี่ยมึง
ไอ้เหี้ย
เขายังแทงมึงอยู่เลยนะเห็นไหม
อย่าเนียนในควายเขาไม่รู้จักมึงหรอกสว่างควาย
เมื่อกี้มึงก็พวกมึงเงียบกันนะไอ้เหี้ยปาก
เลยควาย
ก็ไม่คุยกับมึงทำไมมึงไม่มีราคาไอ้เหี้ยราคามึงไม่มีเขาไม่ต้องคุยกับมึงด้วยควาย
อ่านยังไม่ถูกเลยบอกดูดีอะโคตรโง่อะ
ทำตัวดูดีดีนายเปล่า
ทำตัวทรงเรือนไอ้เหี้ยทำตัวทรงเรือน
หัวเราะกบเกลื่อนนะเหี้ยไม่มีดีเหี้ยเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยดูดิมันแบบว่ามันสู้ไม่ได้แล้วมันยืนแบบบัฟโง่ๆอ่ะ
ที่ไม่หยุด
กูฮาวอ่ะ
ไม่ทีละตัวไหมล่ะมึงอ่ะโดยเฉพาะมึง
ก็ดีเอาเอากับน้องกูเปล่ามึง
มาดิอ่ะมึงคนไหนอ่ะมามาดิรู้จักตมไหมไอ้ตูดหมา
ยังตัวใหญ่อยู่เลยอ่ะ
ไอ้พะแนงเอ้ยไอ้พะแนงเอ้ยใครจะเอามันใครจะเอามันบ้างวะให้ดิ
ตมเหี้ยอะไรมันไรไรสาระโอ้
ดิสหนีเปล่าดิสหนีเปล่าดิสหนีเปล่า
พีทีแดงก็รอแล้วทรงเนี่ยสักพักอ่ะ
กูรู้ก็รู้พวกมึงทำบ่อยไงกูไม่ทำหรอก
ลองบอกแม่ว่า
หนีเนี่ยกูชัดดาวหนี
ยังไม่ได้ใส่กรอบกรอบบ้านเหรอ
เอาดิหนึ่งหนึ่งกันเปล่าเอ้ยน้องน้องกลัว
มาดิตัวไหนอ่ะ
เลี้ยงมาไงวะ
ตีมันขึ้นหนีข้างบนแล้วนี่ดี
เอาดิเอาดิ
ครอบครัวมึงเลี้ยงมาไงวะถามจริง
ไอ้เหี้ยแจ็คไอ้เหี้ยโง่ลูกกะลีไอ้เหี้ยแจ็คลูกกะลีมึงไอ้เหี้ยควาย
ไหนตัวไหนมาอีก
บัฟแล้วพี่ดิลี
เอาเอาหลุด
ลืมบัฟแล้วเกีย
เอ้าตายแล้วเหรอวะ
ทีทีบีไปไกลๆส้นตีน
เฮ้ยเฮ้ยขึ้นขึ้นขึ้นเบนซ์หน่อยนะบางลี
เดี๋ยวกูไปทิ้งกำลังไปช่วยกำลังไปช่วยแป๊บนึงแป๊บนึง
อย่างเดียวตอนนี้
ทีทีบีไปทิ้งเมื่อกี้
เอาดีนาย
ไหนเนี่ย
ไม่กูทีทีบีไปทิ้งกูไม่ได้เอา
ไอ้ไอ้เฮียไอ้อ่อนเอ้ย
ไหวเปล่าเรารู้ข้าวสาร
เอ้ยไม่ไหวกับเพื่อนกูมั้ง
มาจะมีหนึ่งหนึ่งก็ได้นะตอนนี้เลยอะมา
มาดิเอาดิเอาดิกับเพื่อนกูอะก้าวปัง
รู้ว่ะ
ตัวไหนอ่ะ
เอาเพื่อนมึงไปไหนอะโล
เอาดิอันนี้ตัวใครแพทดิแพทเอาดิแพทเอาดิแพทเอาดิ
เพื่อนมึงไปไหนอะครับเพื่อนมึงไปไหน
ไอ้เหี้ย
เพื่อนมึงไปไหน
ไข่เป็นเด็กไปตรงนู้นเลยน่ะ
มาเนี่ยแล้วเพื่อนมึงอ่ะ
โอ้ย
ควาย
ไหนรถ
ไม่มาอีกแล้วเหรอ
ไอ้รถไม่
ถามหาไม่ใช่เหรอถามหาไม่ใช่เหรอ
ไหวกับเพื่อนกูปะนี่ไอ้โง่ไหวเพื่อนกูปะนี่โอ้โหไอ้เหี้ยแม่งโคตรกระจอกเลย
ไม่ได้หวั่นเลย
แม่งโคตรกระจอกเลยตัวแถบสล็อตปะนี่มึงตัวแถบสล็อตปะนี่ไอ้สัตว์
ใช่ครับอะไรอ่ะล้ออะไรอ่ะเออแค่อะไรอ่ะล้ออะไรอ่ะฮะล้อล้ออะไรป่ะครับฮะล้ออะไรป่ะครับฮะฮะล้ออะไรป่ะครับผมล้ออะไรเนี่ยอันอันนี้คือผมล้อแต่ผม
ไหวปะนี่เหี้ย
ล้อเหรอ เออใช่เหรอ
ยังไม่ชนะกูเลยควาย
ใช่เหรอ ใช่เหรอใช่เหรอแล้วแล้วใช่เหรอใช่เหรอ
โทษพี่โทษโทษ
เล่นไปก่อนนะ
ได้แค่เพื่อนช่วยอ่ะ
ไหวปะนี่
ใจใจบ้างมั้งไอ้ควายมึงไม่มีเพื่อนนี่หว่าควายอย่าบ่นไม่มีเพื่อนอย่าบ่นไปเรียกเพื่อนมาไปเรียกเพื่อนมา
ไปเรียกแก๊งใหญ่มึงมาปะ
เรียกมาพวกมึงก็ไม่ไหวดิเออมึงเรียกไม่ได้มากกว่าไอ้ควายควายไม่มีอำนาจอะดีเป็นแค่ลูกจ๊อกไอ้เหี้ยเรียกเขามาควาย
กระจอกเกินไอ้ควาย
เป็นลูกจ๊อกทำทรงเป็นหัวหน้าไอ้อ่อน
หนึ่งหนึ่งอย่างแพ้กูอยู่เลยหนึ่งหนึ่งอย่างแพ้กูอยู่
ควายเป็นลูกจ๊อกทำทรงเรียกพวก
ร้อนร้อนที่อะไร
จะแดงกูกดเพลงอยู่
ที่อ้วน
เออมันห้าวมันห้าวมันห้าวเอาหน่อยอุ้ยยิงกูเนี่ย
อย่ามาตินมาตินไม่ใช่มาตินไม่ใช่มาตินไม่ใช่
ไม่ใช่หรอไม่ใช่โอเค
เอ้ย
ที่อะไรสัตว์
ดูดิมันยังไม่ไหวเลยเหี้ยกูมันยังไม่ไหวเลยสัตว์เนี่ยโอ้โคตรอ่อนเลยควายไปไหนเนี่ยเหี้ย แม่งโคตรกระจอกเลยสัตว์หนึ่งหนึ่งยังไม่ไหวเลยมึงเอาอะไรมาสู้วะ
โคตรโหด
ทำทรงสนาม
เหี้ยไหวปะนี่เหี้ยไหวปะนี่
เขายิงอ่ะเวลายิง
ไอคนในนรกไปตายแล้วไปเลิกเล่นเกมแล้วไปนอนไปเหี้ย
ไปเอาให้มันตายเออเกะกะ
เอาดิเอาดิเอ้ยจะดวลกับมันหนึ่งหนึ่งป่ะลองดูความเก่ามันป่ะเอาดิเอาดิกูหาไอ้เหี้ยดูแค้นกูป่ะเนี่ยเหี้ยนี่แค้นกูเกาะกี่ตัวแล้วน้องเกาะกี่ตัวแล้วไอ้สัตว์
ยังไง
เหี้ยได้เท่านี้เหรอจริงๆเหรอวะมึงได้เท่านี้จริงๆเหรอมันกระจอกว่ะเหี้ยมันโคตรกระจอกเลยเหี้ยดิ้นหนีป่ะนี่
ดีนายต้อนรับพี่
ไปแล้วไปแล้ว
เออโอ้โหเหี้ย
โอเค วันนี้เราก็สนุกกันหอมปากหอมคอนะวันนี้ก็เป็นการสั่งลา going นะฮะเขาก็จะให้แบบเล่นอาวุธกันทั้งประเทศนะ ก็จะมีการบัฟกันก็คือ มันก็เป็นของเรื่องของ ไอ ซี นะฮะเพราะว่า โอ ซี เราก็ไม่พูดถึงนะ จบกันที่ ไอ ซี นะฮะก็ขอโทษด้วยถ้าพูดจาไม่สุภาพหรือได้ยินเสียงอะไรที่มันไม่ลื่นหูนะ ก็วันนี้ถือว่าเป็นวันปล่อยผีแล้วกันนะฮะ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด follow ให้ nadud ด้วยนะครับผม
มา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 เอ้าเดี๋ยวเผาให้
แล้วก็ขอบคุณ Going นะ City นะที่ให้เราได้เล่นนะฮะถึงแม้ว่าเราจะอยู่ด้วยกันได้แค่ สิบเอ็ด เดือนนะ ก็ขอเก็บเป็นความทรงจำดีแล้วกันนะ เปิดเซิร์ฟใหม่ก็อย่าเจออีกนะฮะ บ๊ายบาย
โง่อะไรกูพิธีงัดเดงโง่